หวัดดีจ้า มื้อนี้ช่องบุญนําทางอาจารย์ออนชาแนล มื้อนี้เฮามาดำนานะคะเพื่อนๆ มื้อนี้เฮามาดำนา เป็นตะคริวไปแล้วรอบนึงนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนำนะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ มาดำนานำกันเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศ
100 200 อย่างเงี้ย แต่คาบูมันอาจจะได้เยอะไง ได้เงินเยอะกว่า
สู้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  เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้จ้ะ แม่
บ่ได้ดำนั่นล่ะ ผ้าดำที่ผัวก็ได้
ผ้าดำกระดำโลด ไปละ ตาบุญย่างไปละ กล้าเมิดแล้วนะคะเพื่อน เที่ยงแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ ลุย ถ่ายไหม ถ่ายไหมดู
บ่ให้เด้ มาเพิ่ม ยามันเถอะ ลงไล่ ลงอันเกษตรกร
แม่
ครับ
อยากถ่าย
พิมพ์อยากถ่ายให้พวงถ่ายให้ใช่ไหม
ไปถ่าย ไปถ่ายดู ไปถ่ายดู
ถ่ายดู ถ่ายปื้มดู ถ่ายเขานำ
เอา
ผู้ใดเปิดน้ำกินคือบ่ปิดกระติกน้ำดีๆ
ถ่ายดีๆสิลูก
ถ่ายยามใดก็มีแต่อันถ่ายยามมันลกกา ปีนั้นพี่เหลี้ยงก็บ่ถ่าย
เหรอ
ให้นี่ละ
จ้า อ่ะ เดี๋ยวแม่ถ่าย เดี๋ยวแม่ถ่ายปื้มก็ได้ อ่ะ เนี่ย เอา ร้องเพลงแม่ฟังดู เร็ว ฮะ
ร้องบ่ได้
ร้องบ่ได้
แม่มันต้อง
เงินอยู่ในกระเป๋านี่เหรอ
เป็นหยังคือร้องบ่ได้
หัวไต
ฮะ
มันต้องใส่หัวไต
หัวไตอะไรล่ะ
รูปหนึ่ง
หัวไตมันเว้าได้ มันได้สี
หัวใจมันเว้าได้เหรอลูก
เอาเนี่ย เอาใบลอยไป เอาใบซ่ามา
ถ่ายไป
ใบซ่าไป
แม่กำลังถ่ายฟิล์มปื้มอยู่นี่แหละ
ถ่ายปื้มไป
ถ่ายปื้มแล้ว
บ่ เป็นดู
จ้ะ
เห็นดู
ไปถามยาดู ตู้อ้อยเอามาให้ไปรูปหนึ่ง
เป็นดู
แม่ถ่ายเป็นวิดีโอ
ครับบ่
ใช่ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวแม่ให้ดู แม่น มาน่ะ ไปตรงไหนลูก
แม่เอานะ
จ๋าลูก
ตัวมา
ไปกันแล้ว
ตูมพี่
จ๋าไหนลูก
ตัวมา
ฟ้ากันนะ
ตูมอ๋อ ยุ่งกัดหนูเหรอ
เมียน
โอ้ยเนาะมันยุ่งกับมากัดลูกข่อยเนาะ
เฮ้ยไปก่อนนะ ไปก่อนนะ
เอ๊ะ ไปไหน
ไปแล้วไปทางไหนไม่รู้ไปก่อน ไปก่อนนะ
คันนี้
ไปคันนี้แล้วไปคันนู้นอีก ไปอีก ไปก่อนวะ ไปก่อนนะ ไปเข้าฟิล์มก่อนวะไปก่อนวะ
ไปดำ
ไปไหน
ไปน้ำแม่เอานะ
เอาแม่ถอนกาอยู่นี่ พ่อติ่งไปกับพี่ฟิล์ม จ้า
จะจำน้ำฟิล์ม
เอาไปกับกันฟิล์มบอก
ไปไหน
น้ำ
ไปนำไหน ไปไหน เดินกลับมานะ
ตอนกลับเดินมานะ
งงเลยกูทีนี้ตายห่าแล้ว
เฮ้ยมึง ร้านดีๆเด้ถ้าเอาไปน้ำนะดูดีๆ ดูคนน้อยดี
มันจะติดตรงนี้
ๆ พ่อไปขึ้นข้างบนเลยไป
ฮะ
ขึ้นทางไหนวะ ขึ้นทางไหนวะว่าสั่นวาย อันนี้บรรยากาศ อันนี้บรรยากาศยามมื้อนี้เฮาดำนาแลงกันนะคะกำลังสิขึ้น อันนี้5 โมงแลงกว่าๆแล้วนะคะ5 โมงแลงกว่าๆแล้ว เขียดน้อยก็ฮ้องอ๊อบอ๊อบแอ๊บแอ๊บนะคะเพื่อนๆ ผู้ใดคิดฮอดบรรยากาศสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ ได้ยินเสียงเขียดจะหน้าน้อยฮ้องอ๊อบอ๊อบแอ๊บแอ๊บนะคะเพื่อน ฟังได้ในคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็บ่ได้ฟังแบบนี้มา20 กว่าปีแล้วนะคะเพื่อน แล้วเขาก็แยกย้ายเมือนะคะเพื่อน เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเด้อค่ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ